วันนี้นะคะ บางกอกไทยมัสซาจนะคะ จะเดินทางไปทริปที่ ยามอเมลักนะคะ พร้อมกับทีมงานนะคะ สาวๆทั้งหลายนะคะ แต่งตัวกัน จะไปทริปกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าจะลงไปถ่ายรูปหมูอยู่นี่
ไปทริป ที่ไหนคะ
ที่ไหนดีล่ะ เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
สวยกันกำลังทำสวย มีพี่อาน่าพร้อมที่
มี
สวยพร้อมกับ
สาวๆค่ะ สาวๆเป็นไงบ้างคะ
อยู่ค่ะเพิ่งตื่นกำลังทาลิปสติกค่ะ
สวยแล้วค่ะ สวยมาจากบ้าน
สวยทาครีมอยู่ค่ะ
แต่งหน้าแต่งตาอยู่นะคะ เพราะว่าตื่นแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะ นี่ยังยังไม่ได้ออกเลยค่ะ เพิ่งจะออกกี่โมงวะเนี่ย
טוב.
สวัสดีสงกรานต์ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีสงกรานต์ค่ะ แหมรู้สึกเสียงมันยังไงก็ไม่รู้ เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีสงกรานต์นะคะ โอเคนะคะ
ชัยโยชัยโยชัยโยกินเหล้าขวดโต
นี่นะคะฉลองกันด้วยอะไรนะ
ספר לי מה אימא שלו
สมิดอบสมิดอบ
อันนี้อร่อยอร่อยกว่าเหล้าอร่อยอร่อยกว่าเหล้าไม่ใช่เหล้าแต่
ค่ะสงกรานต์นี้นะคะ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะคะ
אבל אתה צריך גם, אתה צריך לדעת, כמו תייר,
בדיוק, אם אתה מכיר
הנה גמל, הנה גמל.
พวกนี้ตัวพวกนี้ตัวแต่ว่าอะไร
ยายต้อง
חבר שלך זה הוא שם את המיקרופון במרכז.
เอาสาวๆตัวพี่อาน่าแต่ว่า
ข้างหลังก็ยังหันหน้ามานี่
נותק הקשר.
เอาเปิดหรือยัง
פתאום הוא הורשה לצאת לבנקוק.
เปิดเลย
גייסו אותו, למה?
เห็นไหมยายเปิดเก่งใช่ไหม
לא טלפון תאילנדי שעולה שקל.
อ่าพี่อาน่า
ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆค่ะ
ร่ำรวย
אז הוא אומר לי,
บอกเดี๋ยวมันสนิทเดียวกัน
ชนิดเดียวกันอยู่
אני מת לנסוע, אני לקפוץ לבקר אותו.
ไม่ไม่ลิ้นให้หนูนะ มุ่งหมายนะคะ ก็มาถึงทะเลเดดซีแล้วนะคะ แต่เวลานี้เรามาที่อีกชายหาดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาบาร์บีคิว กินกันก่อนแล้วค่อยไปว่ายน้ำกันนะคะ ตอนนี้ก็วางแผนกันละ จะเอาของลงแล้วก็ไปปิ้งย่างกันนะคะ
אין מה לעשות, אין מה לעשות.
อันนี้เตรียมบาร์บีคิวกันแล้วนะคะ อันนี้ลูกชิ้นเสียบ อ่า ดูคนเสียบนะคะ คนเสียบค่ะ
หรือว่ามาขาย
<laughs> เออ นะคะ เรามากินมากกว่ามาเที่ยวซะอีกนะคะเนี่ยเนี่ยเตรียมครบชุดเลยค่ะ อันนี้ก็สับมะละกอไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ ใช่ถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะดูค่ะ ความสวยงามของทิวทัศน์ ของเดดซีนะคะ
אוי, חלומי.
สวยมากแต่อาจจะลมแรงนิดนึง แต่ก็อากาศก็โอเคค่ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ
จะว่ายน้ำปะ
นี่นะคะ เราเตรียมล้างผัก กันแล้วนะคะ อีกสักครู่เราก็จะเข้าท้องหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีหอย นะคะ มีปูนะ ทำอะไรกันคะ ลูกพี่ ลูกพี่ขูดมะละกอนะคะ วู้ทำไมหมึกใหญ่จังเลย ดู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 ความใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าหน้าอีกนะ ชิมค่ะ ชิม อร่อยไหมคะ อร่อยยกนิ้วให้เลย ว้าว ดูดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนะคะ โอ้ยแซ่บปากน้ำลายไหล แซ่บใหญ่เลยนะคะ นี่บาร์บีคิวกันนะคะ ก่อนจะว่ายน้ำนะคะ ก่อนจะว่ายน้ำเราต้องบาร์บีคิวกันก่อน เขาบอกว่ากองทัพนะคะ ต้องเดินด้วยท้องก่อน <laughs> นี่ค่ะบาร์บีคิวนะคะ ตอนนี้ อ่ะเมื่อกี้มีอะไรอีกนี่มีเยอะแยะเลยดู นะคะย่างนะคะมีลูกชิ้นนะคะปูนะคะ มีอีกนะคะกุ้งนะคะยังไม่ได้ย่างเลยนะคะจะกินหมดไหมเนาะ อาหารเพียบค่ะวันนี้
Palabum, palabum, palajik chik chuk, pala oh oh oh.
ไทยแลนด์นะคะสาวไทยแลนด์นะคะ
ดูพิไลไอได้ได้
Number one number two number three number four number five number six ค่ะ
นาอันนา โอ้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  โอ้คุณอันนาคุณชูคุณตีนานี่นาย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 นี่นานี่นาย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 ตีนานี่นาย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 ตีนานี่นายนี่นายนาย
สาวนางสาวไทยนะคะ เรียงเรียงลำดับตามความขวาง ต้องเอาแบบ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปลงถ่ายรูปสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ลาลาลีลาลีลาลา โอปาเดโอเดเปมาโอเดเปมาดู
สองสามสวัสดีปีใหม่ค่ะ